สวัสดีครับ วันนี้จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ มาชมไผ่ข้าวหลามเปาะแล้วก็ไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับ ไผ่ข้าวหลามเปาะและไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับอาจะ เป็นที่นิยมนะครับ ไปทำ ข้าวหลามนะครับ ไปเผาข้าวหลามนะครับ ซึ่ง ไผ่ข้าวหลามเปาะแล้วก็ไผ่ข้าวหลาม กาบแดงนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะ ให้เนื้อเยื่อดีนะครับ เหนียวนุ่มนะครับ ครับเพื่อนๆมาดูไผ่ข้าวหลามเปาะก่อนนะครับ สำหรับไผ่ข้าวหลามเปาะนะครับ ก็ มีพี่ๆนะครับหลายๆท่านนะครับ ได้ติดต่อเข้ามาทางทางสวนนะครับ ว่า อยากได้ต้นพันธุ์ไปไปปลูกนะครับ ก็ได้ทำการจัดส่งนะครับ ไปหลายๆท่านนะครับ หลายๆจังหวัด ตอนนี้ก็ ฟอร์มกำลังสวยนะครับรากนะครับ ฟอร์มฟอร์มรากนี่แข็งแรงทุกต้นนะครับ ทุกถุงเลย นะครับ นี่เรา ฟอร์มสวยๆนะครับ นะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับ ตัวนี้ยอดนะครับ ยอดจัดส่งก็ พอๆกับไผ่ข้าวหลามเปาะเลยนะครับ พี่ๆหลายท่านก็ได้ สั่งออเดอร์นะครับ บางท่านก็ เข้ามารับนะครับที่สวนนะครับ นะครับสำหรับเพื่อนเพื่อนพี่ๆนะครับ ท่านใด ต้องการจะ สั่งจองนะครับ หรือต้องการจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับไผ่ข้าวหลามกาบแดงแล้วก็ ไผ่ข้าวหลามเปาะนะครับ ชุดนี้ก็ฟอร์มรากนะครับ แข็งแรงพร้อมปลูกนะครับ ทางสวนก็พอที่จะมีแบ่งให้กับพี่ๆนะครับอยู่นะฮะสามารถติดต่อเข้ามาทางเพจสวนธนภัทรสกลนคร หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า นะครับ แอดไลน์นะครับตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะติดตามทางสวนได้นะครับ ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ Tanapat-Garden ทางสวนก็มี ข้อมูลข่าวสารนะครับ อัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับ